สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ นะเราก็มาดูกันอีก คลิป หรือ EP อีก EP หนึ่งที่เป็นเหรียญกษาปณ์อยู่นะ คือที่เคยคุยกันแล้วนะครับว่าใน ช่วง เดือนกันยานะไปปลายสิงหากันยาตุลานี้เราจะดูเหรียญกษาปณ์กัน นะครับแล้วก็ค่อยมาสลับเอาเหรียญเกจิอาจารย์ เพิ่มเติมเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนบรรยากาศ คือเดี๋ยวนี้ คนที่เขาสะสมเหรียญกษาปณ์เนี่ย นะครับ ในรัชกาลที่ 9เนี่ยเยอะนะ เยอะนะมีกลุ่มมีอะไรที่ ใหญ่นะพอสมควรใหญ่พอสมควร ฉะนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆมีสวยๆเนี่ยมีการซื้อมีการขายกัน นะมีการแลกเปลี่ยนกัน นะครับยิ่งเป็นของที่หายากยิ่งเป็นของที่ นะผลิตน้อยแล้วเนี่ยนะครับ โอ้โหราคาก็ถือว่ามากกว่าหน้าเหรียญนะ มากกว่าหน้าเหรียญนะ บางทีถ้าบางเหรียญบางรุ่นอย่างเหรียญครุฑอย่างเงี้ยครุฑปี17เนี่ยมันเชื่อในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไร พุทธคุณไงมีพุทธคุณในตัว นะครับ มันเป็นความเชื่อไง และเป็นเหรียญที่นะครับมีการนำไปใช้แล้วมันเกิด พุทธคุณจริงๆตราแผ่นดินอย่างเงี้ย นะเหรียญตราแผ่นดินอย่างเงี้ย ยิ่งเป็นปี 2500 แล้วเนี่ยนะครับโอ้โห ราคาก็ว่าไปอีกแบบหนึ่ง ถ้าสวยๆมันมีราคาอยู่แล้วนะครับ มาเหรียญรุ่นนี้ก็เหมือนกันเหรียญรุ่นนี้นะครับออกเป็นผมถึงบอกว่าอันนี้ก็คือเหรียญเป็น วาระพิเศษนะก็คือไม่ได้ใช้หมุนเวียนนะพวกนี้เขาเรียกว่าวาระพิเศษเป็นเหรียญแบบพิเศษเป็นเหรียญผลิตใน วาระพิเศษต่างๆอย่างเงี้ยนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกอ่ะ ออกในวาระพิเศษของแต่ละ นะครับของแต่ละท่านแต่ละท่านนะฉะนั้นจำนวนการผลิตก็จะไม่เยอะก็อยู่ประมาณสัก 4-5 ล้านหรือ9 ล้านเหรียญนะถ้าจำไม่ผิดนะ เพื่อนๆก็ลองหาข้อมูลกันดู แต่สิ่งที่มัน พอผลิตน้อยเนี่ยมันก็หายากมันก็จะไม่ค่อยมี มาให้เห็นกันใน ทั่วๆไปอ่ะส่วนใหญ่ที่เพื่อนจะเจอก็เจอในนะ เหรียญครุฑอย่างเงี้ยเยอะหน่อยแต่สภาพที่สวยก็หายากเพราะอะไรเหรียญครุฑเป็นเหรียญหมุนเวียน เหรียญกษาปณ์ปี 2505 อย่างเงี้ย นะมันเป็นเหรียญหมุนเวียน นะ ก็จะเยอะหน่อยถ้าเป็นปี 2500 ตรงๆก็น้อยหน่อยเพราะว่าเริ่มต้นผลิต นะการผสมของ วัตถุดิบก็จะมีเรื่องเงินมากกว่า 1505 นะจะ คือที่ผมถึงบอกอะการจะเก็บหรือการจะศึกษาพวกนี้เราก็ต้องมีข้อมูลนะมีข้อมูลแต่ว่า โอเคอะ พวกเหรียญกษาปณ์เนี่ยมันมีข้อมูลที่ชัดเจนจำนวนการผลิตจำนวนอะไรอย่างเงี้ยนะ ผลิตที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ผลิตเมื่อไหร่วาระอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันมีความชัดเจนไงเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ ระบบที่ดีของการจัดการน่ะมันไม่ใช่เหมือนเหรียญพระ นะวัตถุมงคลของพระเครื่องสมัยโบราณมันจะไม่มี การจดบันทึกหรือการนะทำข้อมูลไว้บางทีมันก็เลยหาข้อมูลหาอะไรกันไม่เจอ นะครับโอเคเพื่อนๆมาดูเหรียญกันนะสวยๆอย่างนี้เพื่อนๆดูดิ สวยนะ เพื่อนๆดูนะเห็นไหมครับเนี่ยดูหน้าตาดูพิมพ์ให้ดี นะครับนี่คือเป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญที่ระลึกนะเหรียญที่ระลึกนะครับในวาระที่พระชนมายุครบ75พรรษา สมเด็จพระศรีนครินทร์ก็คือเป็นพระเขาเรียกว่านะครับเป็นแม่นะพระเจ้าถ้าเด็กรุ่นใหม่ๆอาจจะไม่รู้ว่าเหรียญนี้คือเหรียญอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่คือ สมเด็จย่าของเรา คือแม่ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับออกปี18นะเพื่อนๆลองคิดดูดิ18ตอนนี้ก็60ปี50ปีแล้ว นะคนในวัย50อ่ะดูดิ สภาพถ้าเก็บอย่างนี้อายุของวัตถุมงคลที่มันหรือว่าเหรียญกษาปณ์ที่มันมีสภาพที่สวยอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นอะไรที่หายากถ้าเราไม่เก็บตั้งแต่เริ่มต้นนะครับหรือว่าไปหาของที่สวยงามๆเนี่ยบางทีเดี๋ยวนี้มันบางรุ่นเนี่ยแทบจะไม่มีให้เห็นแหละเพื่อนเข้าใจไหมแทบจะไม่มีให้ดูแทบจะไม่มีให้เห็นฉะนั้นนะครับการเก็บพวกนี้ถ้าเรามีกำลังเพราะว่าราคามันไม่แพง เก็บเป็นชุดไปเลยเก็บเป็นชุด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 อย่างเงี้ยมีโอกาสที่เราจะ เอาไว้ดูไงนั่นมาเป็นเรื่องเล่าที่ผมบอกว่าเป็นเรื่องเล่าเป็นสตอรี่ให้ลูกๆและหลานได้ฟังกัน นะบางทีเด็กเกิดมาบางทีไม่รู้หรอกว่านี่คือเหรียญอะไรเหรียญอะไรแต่เรา ในยุคของเราในยุคของพ่อของแม่เนี่ยอาจจะทันนะครับในทันในเรื่องของการใช้งานหรือว่าทันในเรื่องของเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในรัชกาลที่9เนี่ยเราก็เอามาพูดหรือเอามาคุยกันในวงกินข้าวในวงสนทนาอะไรก็แล้วแต่ ให้ลูกให้หลานได้ฟังกันนี่มันเป็นสมบัติของชาตินี่มันเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้อง นะครับมีแล้วต้องเก็บมีแล้วต้องเก็บนะ มีแล้วต้องเก็บ นะครับอย่าให้คนอื่นเขาเอาไปไว้ที่ต่างประเทศเลยเราเก็บของเราบางทีผมเห็นนะคนจีนคนต่างชาติเนี่ยเขามาซื้อแล้วก็เก็บกลับบ้านเขาไปหมดเลย นะ โอเคเพื่อนๆคลิปนี้เอาประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีครับ